หุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้นที่สะอาดที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้ที่มีข้อดีตรงเรื่องม็อบการถูพื้นแค่วิเดียวนะฟึดไปหมดพลังดูดมหากาพย์พร้อมกับแปรงขยี้สุดโหด มันเก่งเหมือนคนขึ้นเรื่อยๆคราบไหนก็ไม่กลัวเดี๋ยวจะดูดให้หมดแล้วก็มีน้องยี่โกะ
At your service.
สับไข่ให้ด้วยนะคะ
นี่คือหุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้นที่ผมว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ที่สุดอันหนึ่งของโลกเลยล่ะ มันคือ ECOVACS DEEBOT X แปด Pro OMNI ตัวนี้คือเจ๋งที่สุดของ ECOVACS แล้วครับ โอ้โหหนักหนักหนัก unbox ให้ดูดีกว่า ตัวนี้คือ ECOVACS นะครับ เอ็กซ์ แปด Pro OMNI ลองใช้เนี่ยมันเป็นแปรงถูพื้นที่สะอาดที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้ตอนนี้นะ คือไม่ว่าจะคราบหนักแค่ไหนนะผมว่าตัวนี้มันเอาอยู่หมด แค่วิเดียวนะ ฟึดไปหมดพลังดูดมหากาพย์พร้อมกับแปรงขยี้สุดโหดพื้นสะอาดอย่างกับห้องปลอดเชื้อเวอร์ไปนิดนึง ผมรู้สึกมันเป็นตัวที่พรีเมียม มันคือหุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้นอัจฉริยะที่ไม่ใช่ทนาย ไม่เอาไม่เอาไม่เล่นมุกนี้ไม่เล่นมุกนี้ ECOVACS X แปด Pro OMNI ตัวนี้นะมันมากับแท่นชาร์จ ECOVACS OMNI Station นั่นมันคือแท่นชาร์จอัจฉริยะนะฮะซึ่งมันก็สามารถทำทุกอย่างด้วยตัวเองหมดหมดปัญหานะตัวนี้มันมีดีไซน์แบบนี้ด้วยนะดูสิตอนแรกนึกว่าแถบอะไรแต่มันมาแบบเอ้ยเปิดง่ายดีดีไซน์เก๋ดำทองเรียบหรูและที่บอกว่าตัวนี้คือตัวแรกของโลกทำไมมันเหมือนสะอาดเหมือนอยู่ห้องปลอดเชื้อตัวนี้มันมี Fresh Water Roller Mopping Technology นะครับเป็น mop roller ที่สะอาดอยู่ตลอดเวลาหุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้นระดับนี้ไม่ต้องห่วงครับเรื่องที่ตามมุมไม่ค่อยสะอาดนะเหลือน้อยมากมันแม่นยำมากสะอาดมากเส้นผมพันกันที่เป็นปัญหาหลักๆอันนี้ก็ไม่ใช่ปัญหาต่อไปเพราะเขาพัฒนาจากปัญหาที่เจอในขณะใช้จริงนะครับเนี่ยที่ผมตื่นเต้นที่สุดก็คือ Osmo Roller Water Renewal Mopping System มันก็คือนวัตกรรมใหม่สุดนะครับเป็นระบบ mop roller ที่มีแรงกดสูงฮะไอ้ม็อบทั่วไปสมัยก่อนเนี่ยเวลามันถูมันถูกลมๆอย่างเงี้ยแล้วบางครั้งมันจะเหลือคราบตรงกลางแล้วถ้ามันลืมถูซ้ำเรียบร้อยก็มีคราบหลงเหลืออยู่แต่ตัวนี้มันคือกดลงไปแล้วหมุนหมุนฟืด แรงมาก คือตัวนี้มันก็จะทำงานต่อเนื่องนะครับ ใช้น้ำสะอาด จะใช้น้ำก๊อกก็ได้ หรือจะใช้มองเฟลอก็ได้น้ำแร่ ให้พื้นมันมีแร่ธาตุลงหินนะ แต่ไม่มีใครใช้น้ำแร่หรอก มันทำงานไงล่ะครับ มันจะมีหัวฉีดข้างใน สิบหก จุดเลย เอามาฉีดม็อบทำให้ม็อบตัวนี้มันสะอาดตลอดเวลา ค่าปนเปื้อนพวกนี้แทบไม่มีเลยจำนวนรอบต่อการถูครั้งหนึ่งอะประมาณ สองร้อย รอบต่อนาที เหมือนมีน้องแม่บ้านที่แบบ โอ้โหเหนื่อยว่ะ แน่นอนไอ้หุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้นอัจฉริยะเนี่ยมันก็คือดูดฝุ่นถูพื้นแหละแต่ตัวเนี้ยที่น่าสนใจแล้วเอารีวิวให้ดูคือมันถูพื้นได้เจ๋งกว่าคนอื่นเพราะมันเป็นตัวใหม่มากนะครับเรื่องดูดเรื่องอะไรเนี่ยมันก็เยี่ยมมากอยู่ละตัวเก่าก็ดูดได้ดีมากแต่ตัวเนี้ยมันดีขึ้นอีกก็เลยมันเน้นในตัวที่ฟีเจอร์นั่นแหละถ้าอยากซื้อตัวนี้นะแค่นี้ก็จบได้แล้วฟีเจอร์เพิ่มก็มี อาร์ ทู Edge สองจุดศูนย์ Adaptive Edge Cleaning ก็คือเซนเซอร์สามมิตินะจับพื้นขอบพวกนี้เซนเซอร์ตรงขอบเนี่ยแปรงด้านข้างเนี่ยมันก็สามารถปรับอัตโนมัตินะฮะก็มีพวกนี้มันทำได้ดีอยู่แล้ว Zero Tangle อันนี้คือ สองจุดศูนย์ ตัวพัฒนามาแล้วนะครับก็คือ Anti Tangle Technology ใช้แปรง V-shape แบบ สาม ชั้น เส้นผมแล้วขนสัตว์ขนแมวขนหมาเนี่ยมันจะแยกได้แบบอัตโนมัติ เพราะเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเกิดมันแบบมันแยกไม่ได้เครื่องมันจะหยุดเลยไม่ไหวละตอนนี้มันลดปัญหาการหยุดเครื่องบ่อยๆ ตัวนี้มันก็มี เอ ไอ ด้วยนะมันทำงานควบคู่กันนะฮะอยู่ข้างหน้าเนี่ยเห็นปะเซนเซอร์นะครับก็หลบพวกสิ่งกีดขวางได้ดีนะครับเฟอร์นิเจอร์รองเท้าอะไรเล็กๆพวกนี้มันจะเป็นการปรับตัว real time เลยเฮ้ยมันบอกอะไรมันบอกอะไรมันบอกไม่ชอบให้ตั้งโอเค เอ ไอ ตัวนี้ผมชอบนะ ในนี้มันมีตัวที่เรียกว่า Stain Detection Instant Remop มันจะตรวจจับคราบอัจฉริยะนะ ยิงเข้าไปปุ๊บมันพอมันเจอคราบใช่ไหมฮะ พวกซอส พวกอะไรที่มันอยู่ตรงพื้นแล้วมันเอาออกยากเนี่ย มันจะถูซ้ำ ถ้ายังไม่สะอาด มันจะถูซ้ำให้ มันเก่งเหมือนคนขึ้นเรื่อยๆ ที่ลองใช้มานะ มันค่อนข้างโอเคมากเลยนะ ถึงบอกนะว่าพื้นสะอาดอย่างกับห้องปลอดเชื้อนี่ก็เวอร์นะ แต่แบบรู้สึกอย่างงานมันทำหน้าที่ดีมาก แล้วก็มีน้องนี่น้องยีโกะนี่มันคล้ายตัว Y นี่คล้ายๆเห็นปะน้องยีโกะ จี พี ที คือมันเป็น Intelligent Assistant นะฮะ นี่น้องยีโกะหน้าตาน่ารักนี้ยีโกะเป็นไงจ๊ะโอซาก้าหิมะตกไหมตอบไม่ได้แต่ยีโกะไงชื่อญี่ปุ่นไงไม่ใช่เหรอ แล้วจริงมาจากไหน เกาหลีแหมโอเคยีโกะ
Sorry, I don't understand you.
อื ม
You can say, "Okay Yiko, what can you do, man?"
โอเคยีโกะ what can you do
At your service.
นี่มันคุยกับมือถือเลยป่ะ คือก็สามารถสั่งด้วยเสียงนะฮะแม่นยำใช้ได้เลย เหมือน Siri ตอนเปิดตัวแรกๆ ได้ประมาณนั้น ถ้าเหงาก็ถามมาได้เป็นไงเหงาไหม
เหงาสิคะ พี่มังมาช่วยดูแลหนูหน่อยได้ไหมคะ
แหมตอบอย่างนี้ได้ไงล่ะจักรจีจะตอบแบบนี้พี่จักรจีอันนี้ก็เล่นๆให้ดูนะ มันพูดไม่ได้แบบนี้หรอกคำสั่งที่มีก็มี list เยอะมากนะฮะปุ๊บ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 คือบางคนไม่ชอบเขาก็ไม่ใช้แหละ แต่ผมเป็นพวกอะไรก็ต้องใช้ปากอะไรก็ต้องใช้ปากอะไรก็ต้องใช้ไม่ใช่อย่างนั้นชอบใช้ปากสั่งเข้าบ้านมาม่านเปิดม่านเองสั่งให้เปิดไฟเนี่ยผมใช้ปากตลอดแล้วถ้าเป็นไงอ่ะถ้าคุณจะสั่งให้เครื่องดูดฝุ่นทำงานเองได้ด้วยอ่ะ area ไหนแบ่ง section ทำตรงนี้ห้องครัวห้องน้ำมันสั่งได้ไง ก็ยังใช้ไม่ได้เยอะมากนะฮะลอง test กันเฉยๆนะฮะตัวนี้มันก็เหมือนตัวที่ top ๆก็คือระบบล้างแผ่นถูด้วยน้ำร้อนพอล้างน้ำร้อนแล้วก็อบแห้งด้วยลมร้อนลดกลิ่นแบบลดแบคทีเรียแล้วก็สามารถที่จะ drain แล้วก็ refill แบบ auto เลยนี่เป็นตัวที่สอง Ecovacs ที่ผมได้รีวิวนะรู้สึกชอบมากเรามีทีม test ดูแล้วทุกคนแบบว่าเฮ้ยพี่มาร์คมันดีมากเลยตัวเนี้ยมันแรงมากเลยอะ
แรงแรง
เราก็ test กันให้ดูเยอะมากนะทุกคราบที่ลองมาเห็นไหมเดี๋ยวเราจะไล่ระดับความยากในการดูดเลยนะเริ่มจากเส้นผมก่อนแล้วกันมาโอ้โหมันไม่ใช่แค่ดูดนะกระชากเข้าเครื่องเลยนะผงชูรสที่สบายมากนะครับพวกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปสบายมากแล้วถ้าเป็นต้มล่ะคือมันก็ยากขึ้นนิดนึงแต่ก็เอาหมดไอ้ไม่ได้มันก็ตามไปเก็บจนหมดเห็นไหมฮะมันรู้มันมองเห็นนะเป็นน้ำอัดลมละง่ายๆโอ้ยหมดสบายแต่ถ้าเป็นข้าวต้มอ่ะสสารมันจะมีความเหลวๆมีความแบบสีเดียวกับพื้นมันอาจจะ detect ไม่ค่อยได้พอเป็นซอสมะเขือเทศเนี่ยมันทำความสะอาดนะแต่อาจจะเหลือคราบไว้นิดหน่อยอันนี้ที่ลองมานะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครมีเครื่องดูดฝุ่นแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องเปลี่ยนแต่ถ้าตามหาอะไรที่มันสุดยอดหรืออยากจะหาอะไรที่เป็นเครื่องดูดฝุ่นถูพื้นอัจฉริยะที่มีข้อดีตรงเรื่องม็อบการถูพื้นเนี่ยตัวนี้คือผมว่าชนะเลิศมากตอบโจทย์ใครตอบโจทย์พี่เหรอเออแม่บ้านพี่ไม่ค่อยสะอาดอย่าพูดดังดิเฮ้ยเฮ้ยโผล่หน้าโผล่หน้ามาเลยพี่เครือขอโทษโผล่หน้ามาเลยพี่เครือ ขอโทษสะอาดสะอาดพี่เครือสะอาดสุดเลยเอาไปเก็บไปเก็บไปคุยไปไปไปไม่เอาละไม่ใช่ละคืนคืนคืนรับประกันสองปีนะครับตัวนี้ก็เป็นราคาพิเศษเปิดตัว สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะฮะจาก หกหมื่นเก้าพัน นะครับให้คะแนนโดยรวมดูแบบมันมีฟังก์ชันเยอะนะผมให้ตัวนี้แบบ แปดจุดแปด เลยให้ เก้า ดีกว่ามันเป็นตัวที่แบบฉลาด smart แล้วก็คือพุ่งปื๊ดผมรู้สึกว่ามันแรงมอเตอร์มอเตอร์ทุกอย่างมันอึดมากถ้าอยู่ในพื้นที่ต่างระดับมากนะครับมันจะขึ้นไม่ได้แต่เราสามารถเซตได้นะว่าตรงนี้ห้ามมาผ่านทางแอปพลิเคชันได้ครับนี่แหละครับก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่น่าเล่นนะถ้าไม่ได้ตามหาก็ไม่ไม่สนใจแต่ถ้าดูจุดนี้แปลว่าสนใจนะผมว่าราคานี้ก็ถือว่าใช้ได้ หกหมื่น แพงไปนิดนึงแต่ตัวนั้นถ้าเหลือ สามหมื่น กว่าบาทไม่ถึง สี่หมื่น เนี่ยถือว่าเป็นตัว top เลยใครมีบ้านใหม่เสียเงินตรงนี้ผมว่าคุ้มครับจบเลยแค่นี้จูงหมาไปเดินเล่นได้ด้วยนะเฮ้ยดีโกะพาชิโร่ไปเดินเล่น
ชิโร่มาแล้วมากับยีโกะแล้ว เดี๋ยวยีโกะพาไปเดินเล่นนะ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ สับเดี๋ยวนี้ สับเลยค่ะ